ครับสวัสดีครับ ผมพ่อโยบ้านคำบงสงย่างศรีเมืองใหม่เนาะครับผมมื้อนี้ผม เป็นวันอาทิตย์นะครับ ผมมีเวลาว่างก็อยาก พาพี่น้องมาเบิ่งวิธีการขึ้นร่องแปลงหน่อไม้ฝรั่ง หรือว่าแอสพารากัสครับผมติดตามได้ครับ ครับผมสำหรับอุปกรณ์การขึ้นแปลงหน่อไม้ฝรั่งก็จะมีบักจกครับผม แล้วก็เคี้ยวเกี่ยวข้าวนะครับ เคี้ยวเกี่ยวข้าวนี่ เราจะเอาไว้เฮ็ดหยังนะครับ ในกรณีที่หญ้ามันหลายนะครับ พี่น้องเราก็ต้องมา เอาหญ้าออกนะครับ โดยเจียนะครับ สันหลังเคี้ยวนี่ให้คมนะครับ เวลาเราปาดไปจั่งซี้ มันก็จะง่ายนะครับ มันจะเบานะครับ แล้วก็เราไปปล่อยหญ้าตากแดด หญ้าเพิ่นก็จะตายไปครับพี่น้อง คือวิธีการ นะครับ เอาหญ้าหลังจากเอาหญ้าแล้วนะครับ เราก็มาขึ้นแปลง การขึ้นแปลงก็คือ บ่ให้ขึ้นบ่ให้ขุดเลิกเกินไปนะครับให้ขุดระหว่าง 20-30 เซนนะครับ เพราะถ้าลึกเกินไปแล้วเพิ่นจะไปถืกฮากหน่อไม้ฝรั่งเฮาเฮ็ดให้ หน่อไม้ฝรั่งเฮาชะงักนะครับบ่ออกหน่อได้นะครับ แล้วก็อย่า ขุด ชิดต้นเกินไปนะครับ ชิดต้นเกินไปก็บ่ดีนะครับ ให้มีระยะห่าง ก็นี่ก็คือแปลงที่เฮาได้ดำเนินการขึ้นคู ร่องของแปลงหน่อไม้ฝรั่งครับผม หลังจากขึ้นแล้วเฮาก็ต้อง มากลบ นะครับ ใส่เคี้ยว กลบเหง้าเพิ่นนะครับ กลบไปเรื่อยๆนะครับนี่ลักษณะว่าจั่งซี้ครับพี่น้อง เพื่อให้เพิ่นแทงหน่อขึ้นมา ได้ดีนะครับ ถ้ากลบเหง้าแล้ว ก็ใส่น้ำหดเพิ่นก็แทงหน่อขึ้น เฮาก็เก็บผลผลิต จะได้หน่อที่งาม นะครับ ตัวอย่างที่ผมเฮ็ดแล้วนี่ก็ จะบ่ทันแล้วเบิดสวนนะครับเราจะค่อยๆเฮ็ด ขยับไปเรื่อยๆครับ เพราะว่าเรามีเวลา หน่อยนะครับ ผมก็จะ พาเบิ่ง ไปเรื่อยๆก่อนนะครับ นี่ครับ ถ้าสมมติว่า หน้าดินของเราถูก ฝน ชะล้างออก เลิกเกินไปเฮาก็ต้องขุดนะครับ หน้าดินมาถมเหง้าเพิ่นก่อนนะครับ ก่อนที่จะตีแปลงเพื่อให้ เพิ่น มีดินถมโคน ได้ดีนะครับ ถ้าถมโคนได้ดีแล้ว หน่อไม้ฝรั่งเฮามันก็จะ นี่ครับ มันก็จะขึ้นมางามนะครับ สามารถออกหน่อได้เต็มที่ อันนี้ก็ เพิ่งเก็บได้ อาทิตย์ที่ 2 ครับ เพราะว่าช่วงหน้าแล้งนี่ถ้าเฮาบ่ขึ้น ร่อง ตีคูให้เพิ่นนะครับ การหดน้ำนะครับ มันจะ บ่อยู่น้ำนะครับ จะเฮ็ดให้ หน่อไม้ฝรั่งเฮาบ่ให้ผลผลิตเต็มที่นะครับ มิฉะนั้นแล้วหลังจากที่ ช่วงฤดูฝนจะเบิดนะครับ เฮาต้องรีบขึ้นคูตีแปลงให้เพิ่นนะครับ เพื่อให้เพิ่น สามารถที่จะกักเก็บน้ำที่เฮา หด ได้ดี ได้อยู่ดีนะครับ แล้วก็ สามารถที่จะฝุ่นปุ๋ยก็บ่ไหลหนีไปไสนะครับพี่น้อง ก็จะได้ผลผลิตเต็มที่นะครับ นี่ก็ให้เบิ่งดอกมะลิครับ ก็ ดอกมะลินี่ก็เริ่มได้เก็บแล้วครับผม เริ่มได้เก็บแล้วดอกมะลิ ครับ เพิ่งออกดอกหลาย ครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ พ่อโยก็ ขอบคุณพี่น้องหลายๆ ที่ติดตามครับผม ครับ สำหรับคลิปนี้พ่อโยคงไว้แค่นี้ครับ กราบขอบบุญขอบคุณพี่น้องเฮานะครับ ที่ติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้พ่อโยแหน่เด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อโยได้เฮ็ดคลิปต่อๆ ไปครับ กราบขอบคุณครับผม